Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius วันนี้เราอยู่ใน Tavern Master Prologue นะครับผม เป็นภาค Prologue นั่นเอง น่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับการบริหารจัดการโรงเตี๊ยมนะ ไปดู setting หน่อย High เลยเหรอ High ก็น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ค่อยกินสเปคเครื่องเท่าไหร่ โอเคครับ New Game เลย Welcome to your tavern ก็คือยินดีต้อนรับสู่โรงเตี๊ยมของคุณ คุณจะต้องดูแลจัดการแล้วก็ขยายธุรกิจของคุณ มองไปรอบๆ ย้ายกล้องโดยการใช้ปุ่มอันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้ใช้ไอเนี่ยนะ scroll เมาส์ กด scroll เมาส์ หรือไม่ก็ WASD ใช่ไหม ทำได้ดีมาก คุณยังสามารถหมุนกล้องโดยปุ่มเมาส์ขวา อ๋อ นี่ไง เมาส์ขวา ขึ้นลงได้นิดหน่อย zoom in zoom out ไม่ได้เหรอ โรงเตี๊ยมนี้ดูไม่เหมือนโรงเตี๊ยมเลย ผนังด้านหนึ่งมันหายไป ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง มาซ่อมมันกันเถอะ มาซ่อมใช่ไหม กดตรงนี้เหรอ อ๋อ เลือกผนัง แล้วก็ลากปึ๊บ อันนี้คือประตู ไว้ตรงนี้ หน้าต่างตรงนี้ ตรงนี้ด้วย เอาไม่ได้เว้ย ทำได้ดีมาก ตอนนี้มาซื้อโต๊ะแล้วมานั่งกัน กลับ ไปที่ Furniture Simple Table นั่งได้4คน Seat ก็คือมานั่ง โอเค show light นี่คืออะไร อ๋อ ไฟ อ๋อ ให้มันดูได้ว่ารัศมีมันจะอยู่ตรงไหนใช่ไหม เยี่ยม ตอนนี้เรามีที่นั่งเพียงพอสำหรับแขก ขั้นตอนต่อไปคือการซื้อเบียร์เพื่อเอามาเสิร์ฟ กลับ ไปที่บาร์ก่อนเหรอ นี่เหรอ เพื่อเปิดเมนู beer barrel อ๋อ เรามีน้ำแล้วใช่ไหม ก็คือเหลือแต่เบียร์มาไว้ตรงนี้ max refill เลย เรามีเงินเท่าไหร่เนี่ย 230เหรอ โอเค ได้เบียร์มาแล้ว เบียร์กับน้ำ ทำได้ดีมาก ตอนนี้เรามีที่สำหรับให้คนนั่งแล้ว มีเครื่องดื่มบริการ สุดท้ายขาดการจ้างพนักงาน นี่ใช่ไหม จ้างได้2คนเหรอ เอาใครดี คุณจะได้รับผู้สมัครใหม่สำหรับการว่าจ้าง เลือกหนึ่งในนั้นโดยที่คลิกปุ่มจ้าง อันนี้อารมณ์จะลดลง 20% แล้วก็ช้าลงทุกวันยังไง คือยังไงวะ ทำงานช้าเหรอ อันนี้ความเร็วในการเดินไม่ลดลงเมื่อถือบางสิ่งบางอย่าง อ๋อ ส่วนอันนี้ อ๋อ ดึงดูดลูกค้า อันนี้ค่าประสบการณ์เร็วขึ้นเหรอ เพิ่มเร็วขึ้น เอาอะไรดีวะ เอานี่ดีกว่า อีกคนนึงเอาค่า เอา ไม่มีเหรอ อันนี้สามารถถือได้8ที่เหรอ ในเวลาเดียวกัน อันนี้ได้อีก1ทองเหรอ ได้ทิป1 ทุกๆเครื่องดื่ม นี่ดึงดูดลูกค้า อันนี้ก็8ที่ เอานี่ดีกว่า <laughs> เราได้เตรียมทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับแขกที่กำลังจะเริ่มเข้ามา ก่อนจะ unpause เรามาดูกันว่าคุณสามารถปลดล็อกสิ่งใหม่ๆสำหรับโรงเตี๊ยมได้ อ๋อ สามารถวิจัยได้ จะสามารถอัปเกรดแบบการบริการประเภทต่างๆ และสามารถดูค่าใช้จ่ายในการวิจัยทางด้านซ้าย สำหรับครัวคุณต้องเสิร์ฟ 25 common guest คืออะไรวะ อ๋อ ก็คือนี่ก็คือเราต้องเสิร์ฟให้ได้ 25 คนเพื่อจะ research อันนี้ใช่ไหม เหมือนกับเป็นการทำ quest อะ โอเค ต้องเสิร์ฟ 25 คนเลยเหรอ จำนวนแขกต่อวันจะบอกคุณว่ามีกี่คนที่จะมาโรงเตี๊ยม ซื้อของตกแต่งและอัปเกรดโรงเตี๊ยมของคุณเพื่อเพิ่มระดับนั้น อ๋อ เพิ่มระดับตัวเลขความนิยมอะประมาณนั้น ก็คือยิ่งตัวเลขตรงนี้ guest per day เนี่ย ถ้าสมมุติว่ายิ่งมากขึ้น แขกก็จะเข้าเยอะขึ้นประมาณนั้น เราพร้อมแล้ว และโรงเตี๊ยมของเราสามารถเปิดได้ คลิกปุ่มเล่นเพื่อเริ่มเกม แล้วรอลูกค้าที่จะเข้ามา อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ มีเร่งได้ด้วยว่ะ เคล็ดลับสุดท้ายของฉัน สำหรับคุณก็คือระวังให้ดีถ้ามีที่ว่าง ระวังหากมีที่ว่างไม่พอ ถ้าคนเต็มก็ซื้อโต๊ะหรือว่ามานั่งเพิ่ม โอเค โชคดี โชคดีแล้วใช่ไหม แล้วเรา อ๋อ เรายังไม่มีครัวนี่หว่า ต้องรอ อันนี้ต้องรอเสิร์ฟให้ครบ 25 คนก่อนนะ เราถึงจะมีครัว โอเค งั้นเราเพิ่มโต๊ะได้ไหม เพิ่มโต๊ะดีกว่า โต๊ะ อันนี้4คน อันนี้2คน ทำไมอ่ะ แบบความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเหรอ ไม่เป็นไร เรายังไม่ชอบ <laughs> อุ๊ย เก้าอี้จะพอไหมเนี่ย ไม่พอว่ะ ขายทิ้งไงวะ เอ้า เสือกไปวางข้างนอก โถเอ้ย เมื่อกี้จะยกเลิกมันยกเลิกไม่ได้ เก็บมายังไงอะ ขายทิ้ง <laughs> เอาเก้าอี้มาก่อน ที่กดผิดโถ่เอ้ย โอเค อันนี้คือบิวใช่ไหม หน้าต่างไม่ต้องเสียเงินเหรอ งั้นก็เอามาให้หมดเลย หน้าต่างไม่เสียตังค์ ใส่แม่งให้ทั่ว โอเค อันนี้ wall texture เอ้าไม่เสียตังค์ด้วยว่ะ เป็นไม้อะ ก็เป็นไม้ อ้อ อันนี้ floor เป็นพื้นหินแล้วกัน โอ๊ย ลบไงวะ อ๋อ เปลี่ยนเป็นหญ้าได้ โอเค รอไป งั้นก็เร่งไปเนาะ อันนี้คือสถิติ โบนัสบวก 73 ตอนนี้ติดลบเพราะว่าเราใช้จ่ายไปไง คลิกขวาหมุน เอ้า อ๋อ ข้างนอก ข้างในแม่งคนละอันกันว่ะ เห็นนะ <laughs> เออ ให้เป็นโรงเตี๊ยมไม้ไป มีของตกแต่งอะไรไหม นี่ special โอ้ บาร์ ขยาย โอ้ยดู โคตรใหญ่ น่าจะสามารถอัปเกรดได้ละมั้ง นี่ decorate รอไป เหลือ โอ้โห เหลืออีก 21 คน มันกินทั้งน้ำทั้งเบียร์เลยเหรอ กูไม่มีห้องน้ำให้นะ น้ำไม่ฟรีหรือเปล่าวะ ต้องเติมไหมเนี่ย อ๋อ ยังได้เยอะอยู่ ภาพก็เหมือนเกมมือถือเลยนะ <laughs> เท่าไหร่แล้ว 14 คน นั่นอันนี้ อ๋อ มีน้ำมะนาว เอาครบแล้ววะ อันนี้คือเพิ่มจำนวนเนี่ย แขก นี่เพิ่มลูกจ้าง นี่มี special event ด้วย มีไวน์อ๋อ เดี๋ยวนะ ไอคนหัวดำ ไอคนหัวส้มนี่คืออะไร มีหลายแบบเหรอ อันนี้คือ level up ด้วยว่ะ มี XP ด้วยนะ อ๋อ เมื่อกี้จบวันแล้วใช่ไหม โอเค เริ่มวันต่อไปเลย เหมือนเป็นกะต่อไปอ่ะ ขายเฉพาะตอนกลางวันว่ะ <laughs> ไม่ขายกลางคืน อ๋อ น้ำนี่ราคา2เหรียญ และอันนี้มันได้ทิป1เหรียญใช่ไหมนี่ไง ส่วนเบียร์เนี่ย4ราคา4เหรียญ ทิป1เหรียญ <coughs> ขายน้ำนี่โคตรคุ้ม อ๋อ แต่ว่าเสิร์ฟครั้งหนึ่งนะ จะได้ทิปครั้งเดียว สมมติว่ามันนั่งกัน3คนก็ได้ทิปแค่1นั่ง1คนก็ได้ทิป1ประมาณนั้น อยู่ที่ว่ามันจะมาเสิร์ฟกี่รอบ งั้นก็เพิ่มโต๊ะให้มันสิ ดีไหม อันนี้ level up speed เร็วขึ้น เดี๋ยวนะ research อีกคนเดียว อ๋อ ต้องเหมือนกับต้องรอคนลุกนะ มันถึงจะนับ1อ่ะ Unlock Kitchen โอ้ย800เลยเหรอ เดี๋ยวให้มี Kitchen ก่อนนะ เราค่อยจ้างเชฟเนี่ย อันนี้ เลมอนเนด หรือว่าสร้างได้เลยวะ Kitchen อ๋อ นี่ตู้เก็บอาหาร เคาน์เตอร์ โอ้โห ผมต้องเอาอะไรก่อนเนี่ย เดี๋ยวนะ เพิ่มห้องได้ไหม สงสัยต้องเพิ่มห้องว่ะ เอ้ย กดผิด เอาเป็นครัวอยู่ข้างหลังนี่กะ เนาะ ครัวนี้เป็นพื้นไม้ วอ โอ้โห อ๋อ มีเงินมาให้ 1,000 นี่ว่ะ เอาไว้เข้ามาจากข้างนอกด้วยอ่ะ หน้าต่าง โอเค พื้นไม้ อุ้ย กดผิดอีก ครัว เริ่มจาก วางเชลฟ์ก่อนแล้วกัน เชลฟ์เอาไว้ฝั่งนี้ กด X หมุน นี่เหรอ อันเดียวพอ เคาน์เตอร์นี่คือเคาน์เตอร์อะไรวะ เคาน์เตอร์ อ๋อ เคาน์เตอร์สำหรับเชฟ ไว้ตรงนี้อ่ะ อันนี้คือกล่องวัตถุดิบใช่ไหม ไว้ตรงนี้ได้ป่าวะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ย่าง ไว้ข้างนอกได้ปะ เออ ที่ย่างไว้ข้างนอกได้ อ่ะ ไว้ข้างนอก เดี๋ยวไฟไหม้ อันนี้ อ้าว เงินหมด อ๋อ ก็คืออันนี้ได้แค่อันเดียว โอเค เท่านี้ก่อน จ้างเชฟก่อน เชฟ คนแรกโบนัส 5 โบนัส for every dessert โอ้โห ได้ 5 เลยเหรอ อันนี้ two soup บางครั้งนะ เตรียมสำหรับ2ที่เหรอ เตรียมซุปสำหรับ2ที่ อันนี้อารมณ์จะลดลง 20% อันนี้ละกัน อันนี้ซุปว่ะ เอาเป็นของหวานหรือซุปอยู่เอาซุปแล้วกันเนาะ เมนู เอาไหนซุปล่ะ <laughs> ชิบหาย เอาผ่านพ้นวันแล้ววะ เดี๋ยวนะ มันไม่มีซุปอ่ะ เดี๋ยว มีแค่นี้เหรอเมนู เดี๋ยวนะ เพิ่มไอ้นี่ก่อน เลมอนเนด ไหนอะ ไหนเลมอนเนด นี่เหรอ 200 เอาเลย max fill เอามีตังค์อยู่แค่นี้ <laughs> สตาร์ทเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเปลี่ยนเชฟดีกว่า เพราะว่า มันไม่มีซุปอ่ะ นี่ main course ว่ะ เออ เอา main course ดีกว่ามั้ง speed ไม่ลดลงเหรอ เมื่อถือบางอย่าง เอานี่เป็น main course แล้วกัน ได้โบนัสอะ แล้วผมต้องซื้ออะไรมาให้มันหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามันไอ้นี่ได้เลย รอคนมาสั่งเลยใช่ไหม เนี่ยมันไม่มีซุปอะใช่ไหม แอปเปิลพามีแต่ของหวานว่ะ cream roll fruit bowl เนี่ยซุปต้องอย่างเงี้ย เนี่ยสามอันเนี้ยซุป ซึ่ง ของเรามันล็อกอยู่อะ แต่ต้องเพิ่มโต๊ะว่ะ เดี๋ยวนะ เพิ่มโต๊ะ โอเค เก้าอี้ไว้ก่อน <laughs> เก้าอี้แม่ง50เหรียญ เดี๋ยวนะ ใคร level up โอ้ย นี่ level up เร็วมากเลยอะเสิร์ฟเนี่ย คนเสิร์ฟเนี่ย เดี๋ยวนะ เลื่อนได้ป่าวะ เลื่อน เฮ้ย หมุนได้นี่หว่า เอาไว้ตรงนี้ เออ อ๋อ อันนี้มาสั่งใช่ไหม เฮ้ย เก้าอี้น่าจะได้แล้ว เก้าอี้ เออ ชื่อเสียง500แล้ว คนเสิร์ฟมันอาจจะเดินไกลหรือเปล่า บวกว่ะ เดี๋ยวนะ เราสามารถ มันไม่มีแบบอารมณ์เสียอารมณ์แย่หรือเหนื่อยใช่ไหมคนไอเนี่ยพนักงานเนี่ย โอเค โอ้โห เกรดเพิ่มเยอะมากอะ เมื่อกี้ยัง30กว่าอยู่เลย อันนี้ต้องเติมไหม Refill all ไม่พอว่ะ Start next day ไปเลย อันนี้เดี๋ยวนะพื้นเป็นหินแล้วกัน ข้างนอกเนี่ย มันไกลไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กลัวพนักงานมันจะเหนื่อย <laughs> งานแม่งอย่างไวอ่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวรอ research ก่อนจะเพิ่ม ไปไปมามา main course นี่แม่งไอ้นี่ไม่ได้เหรอ ไม่ได้โบนัสมั้ง ต้องเป็นของหวานละในเมนูของหวานเราเยอะมากอะดูดิ 1 2 3แล้วอะ main course นี่มันอะไรบ้างวะ อ๋อ นี่ถ้าเสิร์ฟแล้วมันจะเพิ่มดาวหรือเปล่า ถ้าเสิร์ฟสมมติว่าเสิร์ฟครบกำหนดอะน่าจะนะ อีกคนนี้ให้ถือ 8ที่ดีกว่าเนาะ เฮ้ย level up เว้ย เร็วขึ้น เงินเดือนก็ต้องเพิ่มด้วย นี่ก็ด้วย เอามา เดี๋ยวผมขยายมาข้างหลังดีกว่า ขยาย เฮ้ย เงินหมดชิบหาย <laughs> ได้แต่กำแพง พื้นมันไม่เสียใช่ไหม ส่วนนี้เป็นพื้นหินนี่แล้วกัน โอเค เอา wall ด้านนี้เป็นหรูหน่อยเป็น VIP ว่ะ VIP โอเค <laughs> ค่อยๆทำไป จะหมดวันแล้ว สงสาร สงสารพนักงานที่เป่ง level up ว่า เมนูว่า ไปเลย start next day ไปเลย เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะ พนักงาน ผมไม่รู้ว่าตัวเต็มมันจะเล่นได้ขนาดไหนนะ <laughs> แต่ว่าน่าจะยังไม่ออกอะตัวเต็มอะเฮ้ย ต้อง refill ไหมเนี่ย โอเค ยังขายได้อยู่ ดูดิ ของที่ต้องเสิร์ฟเต็มโต๊ะเลยอะนี่ไง walking speed อ๋อเมื่อถือของนี่ get every drink tip every serve เหรอ drink serve เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน เอ้า อยากได้แบบถือได้8อันอะเอาไงดีวะ ก็ต้องเลือกอะเนาะ เอามาแล้วกัน ได้ทิปก็ดีได้เงินเยอะ แต่อยากได้แบบที่มันถือแบบ8อันอะทำไมไม่มาวะ ใคร level up ไอ้นี่ level up แล้วอะ up เอา up เอาโคตรเก่งเลยอะเป็นมือหนึ่งของร้านเลยเนี่ย โอเค เงินเข้ารัวๆ เฮ้ย เมนู level up ไอ้นี่แต่ไอ้นี่ถ้าจะปลดล็อกสงสัยเราต้องเพิ่มไอ้นี่ไง เพิ่มอุปกรณ์อะ ตอนนี้ขาดอะไรมั่ง โต๊ะใช่ไหม โต๊ะหั่นผัก เอาโต๊ะหั่นผักมา ไปตรงไหน ไปตรงนี้แล้วกัน โห โคตรแพง อะไรหมดวันเลย ไปเลย ต่อวันต่อไปเลย level up ครับ อ๋อ level up ราคาก็ up ด้วยนะ นี่ไง สเต็กมาเพิ่มว่ะ ซุปนี่น่าจะเป็นหม้อ เพิ่มกำแพงได้ยัง <laughs> เพิ่มกำแพง Guest per day นี่ยังไม่เพิ่มเลยว่ะ อ๋อ เราไม่มีตกแต่งเลย อันนี้ก็มีผลนะ ค่าชื่อเสียงเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เติมเลยว่ะ หายแล้ว เอาเลมอนเนดกันแล้วกัน อันนี้ฟรีนี่หว่าน้ำเนี่ยโถ น้ำนี่ขายโคตรคุ้มอ่ะ ใครมากินน้ำเนี่ยได้ทิปหนึ่งทิปหนึ่งตลอด เออ เร็วขึ้นหน่อย เชฟมีคนเดียวอ่ะ มันจะมีเพิ่มเชฟไหมวะ เดี๋ยวหมดวันนี้เดี๋ยวไปเติมน้ำแล้วกันเนาะ ตอนนี้ช่วงนี้ยังกำไรอยู่นะเนี่ย <laughs> มันต้องเก็บโต๊ะด้วยหรือเปล่าวะ อ๋อ เออ ต้องเก็บโต๊ะด้วย โอ้นี่เต็มโต๊ะเลย มึงสังสรรค์อะไรกันเนี่ย 300แล้ว เดี๋ยว refill ก่อน refill เลย เมนูอะไรอีกอ่ะ นี่ ปลาย่าง เฮ้ย เริ่มมีชนชั้นสูงแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ research อ๋อ ผมไม่ได้กดลืม เอ้า ยังล็อกอยู่ <laughs> ก็คือชนชั้นสูงนี่ต้องรอปลดล็อกนะ ต้องเล่นตัวเต็มอ่ะ โอ้ เล่นได้แค่นี้ งั้นเดี๋ยวผมจะ เล่นแบบสร้างให้ครบทุกอย่างแล้วกัน เนาะ ไปเลย next day งั้นแสดงว่าพนักงานก็ได้เท่านี้แหละ เพราะว่ามัน research เพิ่มไม่ได้ ทำไมเริ่มว่างวะเนี่ย พอมีพนักงานเริ่มอีกคนเริ่มว่างว่ะ สงสารเชฟเดี๋ยว ย้ายเข้ามาข้างในดีกว่าวะ เนี่ยมันไกลไป เอาใช้อยู่ อันนี้ใช้อยู่ ย้ายไม่ได้ โอเค อันนี้คือ level up ยังจะ up อีกเหรอ รอเชฟ up นี่แหละ มันใช้อยู่อ่ะ เดี๋ยวรอไอ้นี่แล้วกัน รอแบบเปลี่ยนวันอ่ะ ก็ย้าย มันจะได้ไม่ต้องเดินไกล พอเดินไกลมันช้า ไอ้โต๊ะนี่ไว้ตรงกลางได้ป่าวะ สมมติว่าผมจะเอาโต๊ะมาวางตรงกลาง ไม่ได้ ต้องขยื่น ให้มันชิดอ่ะ เดี๋ยวรอตอนเปลี่ยนวันแล้วกัน ดูข้างนอกได้แค่นี้ นี่มึงอยู่กลางป่าเลยเหรอ ช่วงเนี้ย ช่วงเวลา2 ทุ่มเนี่ยคนเยอะวะ โต๊ะอาจจะน้อยไป เฮ้ยใช้อยู่ปะวะ เออ ย้ายเข้ามา อย่างนี้ <laughs> ไป level up นี่ไงอ้อหมดวันพอดี พอขยายแล้วชื่อเสียงเพิ่มขึ้นว่ะ เมนู level up ด้วย อันนี้ไม่มีแสงนี่ว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววางเป็นโต๊ะ มี torch เนี่ย โอ้โคตรกว้างอันเนี้ย ตรงนี้ได้ป่าวะ มันจะขวางทางป่าวะ ลองดูนะ เออไม่ขวางทาง เอ้หรือว่าผมย้ายมาทางนี้ดีกว่า กลัวมันจะขวางทางเกินไป คุยอะไรกัน นี่เขาคุยอะไรกัน <laughs> มาเดทเลยจ้ะ ราคาเพิ่มแล้วก็ได้เงินเพิ่ม เฮ้ยทำไมติดลบวะ อ๋อ ติดลบเพราะไอ้นี่แน่เลย ค่าจ้างอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้ กำไร แค่นี้จิบจิบ พนักงานยังว่างอยู่วะ <laughs> เพิ่มโต๊ะเลย <laughs> ต้องเพิ่มโต๊ะ พอเห็นพนักงานว่างไม่ได้ โอเค นี่ให้มันเล็กลงหน่อย ไม่เดินไวๆ ตอนนี้ก็รอไป ก็คือถ้าไม่ใช่ภาค Prologue อ่ะ เราก็สามารถ นี่ บวกอีก1เชฟ บวกพนักงานอีก2คน มีชั้น2ด้วย โว้ย พนักงาน3คนเลยว่ะ unlimit เลยว่ะ พนักงานเท่าไหร่ก็ได้ เชฟ unlimit โอ้โห โอ้โห ครัวอะไรสิ้นสุด <laughs> บาร์ unlimit ว่ะ เออ เฮ้ย อะไรอีกอะอ๋อ พนักงาน level up เจ๊ เจนี่สุดยอด เดี๋ยวขอเพิ่มโต๊ะดีกว่า มีเงินแล้วก็ต้องเพิ่มโต๊ะ Strong table อ๋อ มันก็จะเพิ่มไอ้นี่นี่หว่า เพิ่มค่าชื่อเสียงอะ ยิ่งแพงเพิ่มก็ยิ่งเพิ่มเยอะ แต่เงินไม่มี ขอเป็นแบบธรรมดา เอ้ย เดี๋ยวนะ ครัวเนี่ย ผมยังสร้างไม่ครบนี่หว่า <laughs> รู้สึกไปย่อขนาดมันลงมา เหลือถังน้ำ เหลือไอ้เชลฟ์ของเครื่องเทศ แล้วก็ไอ้เนี่ย เตา เป็นหม้อ ขาดอีกทั้งหมด 1,300 เก็บเงินให้ได้ 1,300 <laughs> นี่บาร์เป็นไงมั่งเนี่ย เติมเลย ก็เป็นเกมง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมากเลย เหมือนกับเป็นเกมที่ไว้เล่นเพลินๆอ่ะ เด็กๆก็เล่นได้นะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นร้านเหล้าอ่ะ <laughs> อ้าว เฮ้ย วิลเลียม ทำไมอ่ะ วิลเลียมไม่มีความสุขว่ะ แล้วเหมือนกับ จะลาออกอ่ะ พรุ่งนี้จะลาออก ไหน ทำไมอ่ะ อ้าว พอ up level แล้ว ไอ้นี่ว่ะ <laughs> โอเคเว้ย อะไรเนี่ย วิลเลียม เป็นไบโพล่าเหรอ วิลเลียม โอเค next day เลย นี่ผมกำลังเก็บเงินอยู่นะเนี่ย รออยู่เนี่ย จะทำครัวให้เสร็จ เอาเนี่ย วิลเลียมมันไม่มีความสุขว่ะ ทำยังไงวะเนี่ย 7% อ๋อ เพิ่มเงินเดือน สมมติว่าผมเพิ่มไป โอ้โห 50 เลยอะ ไอชิบหาย ดูเจ๊คนนี้ดิ อารมณ์ดีตลอดเลยว่ะ วิลเลียม วิลเลียม ถ้ายังไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมใช้นี่นะ <laughs> ผมต้องไล่ออกแล้วแหละ มันแค่เดินแค่นี้ทำไมไม่มีความสุขวะ หรือว่าเสิร์ฟเยอะไป มึงไม่ได้เป็นคนเดินเลยนะ นี่ อย่างพวกสาวๆ พนักงานเสิร์ฟเนี่ยเดินเอาเดินเอายังร่าเริงเลย โอ้โห คน โอเค มีอยู่ 1,069 ไหน ผมเพิ่มอะไรได้มั่ง kitchen คนเต็มก็จริงแต่เสิร์ฟไม่ทันว่ะ งั้นผมขายทิ้งไปชุดหนึ่งแล้วกัน พอคนเยอะแล้วมันไม่มีความสุขอะไอเนี่ย มันก็เสิร์ฟไม่ทันด้วย โอเค อันนี้ผมน่าจะมีเงินพอสำหรับซื้ออันนี้และหม้อ นี่ไง ไว้ตรงนี้เลย เมนูก็จะเพิ่มขึ้นมานี่ โอเค แล้วอันนี้ ไอวิลเลียมเนี่ยผมไล่ออกแล้วนะ เอาเป็นจอนนี่มาแทน จอนนี่เนี่ย ค่าอารมณ์เนี่ย มันจะช้าลง 20% ใช่ไหมในทุกๆวัน น่าจะพอแบบ พอช่วยได้อะ ส่วนไอวิลเลียมอ่ะ โอ้โห ค่าอารมณ์ไม่เพิ่มเลย เพิ่มเงินเดือนยังไง ค่าอารมณ์ก็ไม่เพิ่ม ก็เลยไล่ออกซะ กลับมาไหนเมนูเพิ่มจะเป็นไงวะ ก็คือมันตักน้ำจากนี่ละมั้งใช่ไหม หรือว่ามันเป็นน้ำแช่อะไรสักอย่างไม่รู้อะ ก็นี่แหละเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว วิธีเพิ่มแขกต่อวันก็ดูจากตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าถ้า ชื่อเสียงเยอะขึ้น แขกต่อวันก็เพิ่มขึ้นประมาณนี้ โอเค นี่ไง มันหยิบของจาก มันตักน้ำนี่ใส่ หยิบของมาใส่ หยิบเครื่องเทศมาใส่ แล้วกลายเป็นหนึ่งเมนูเว้ย โห โคตรยุ่งยากเลยอะ ไออาหารซุปอะ เนี่ยดูนะ นี่ ตักน้ำใส่ หยิบของมาใส่ หยิบเครื่องเทศใส่ ก็สำหรับใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้ฟรีเลย เพราะว่ามันยังเป็นภาค Prologue อยู่นะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับผม